พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับเป็นที่ปรึกษาของกรรมาธิการเนี่ยนั่งฟังอยู่ด้วย คุณพีระพันธุ์ฟังแล้วก็ ถึงขั้นบอกว่า อนาจใจอะนะฮะ
อืม
คุณพีระพันธุ์บอกว่าคดีนี้เนี่ยมีสิ่งผิดปกติไปจากแบบแผนของการทำคดี
ครับ
นะครับทั้งการสอบสวนการติดตามผู้ตัวผู้ต้องหาและอื่นๆคือถ้าไม่มีอะไรผิดปกติเนี่ยนะ
อืม
เป็นคดีที่ธรรมดามากครับขับรถชนคนตายเนี่ย
อืม
ธรรมดามากฮะแล้วหลบหนีไปเนี่ยนะง่ายมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดปกติของพยานหลักฐานและพยานบุคคลนะครับนี่ฮะ คุณพีระพันธุ์บอกว่า สงสัย มันเพราะอะไรฮะมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้สององค์กร หมายถึงอัยการและตำรวจนะฮะพร้อมใจกันฮะเอาชื่อเสียง
ครับ
เกียรติยศ
อืม
ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศเนี่ยมาเสี่ยงกับคนเพียงสองคน แทนที่จะให้สองคนนั้นมาชี้แจงกับสังคมเอง
ใช่ ครับ
คุณพีระพันธุ์ไม่ได้ระบุนะครับว่าสองคนนั้นเป็นใคร แต่ว่า ในทางการข่าวก็ทราบกันดีครับนี่ฮะเพราะว่ากรรมาธิการเขาเชิญคุณเนตรนาคสุขไง
อืม ครับ
นะฮะรองอัยการที่มีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
อืม
ไปนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งก็คือพลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบ
ชิดชอบ
ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่พออัยการส่งไปแล้ว
ครับ อืม
มีไม่มีคำสั่งเห็นแย้ง
ครับ
นะครับนี่ฮะสองคนนี้ ที่คุณพีระพันธุ์พูดถึง ก็น่าจะเป็นสองคนนี้ฮะเขาบอกว่าแทนที่จะให้สองคนนี้เนี่ยมาชี้แจงกับสังคมเอง ส่วนตัวผมเนี่ยรับฟังไม่ได้ คือฟังแล้วไม่ได้ อย่าทำให้สถาบันยุติธรรมเสียหายไปมากกว่านี้เลย นี่ครับโอ้โห แล้วก็จากนั้นคุณพีระพันธุ์ก็ไประบายความในใจใน เฟซบุ๊ก ฮะยาวเหยียดลองไปหาอ่านกันนะครับคุณ คุณพีระพันธุ์สรุปโดยโดยย่อๆนะครับบอกว่ายุติธรรมค้ำจุนชาติความยุติธรรมกับความอนาจใจ จากนั้นก็ จับพิรุธคดีของนายบอสนะทุกประเด็นเลย
อืม
ทุกประเด็นที่ต้องสงสัยทุกประเด็นที่สังคมคลางแคงใจ ทุกอย่างนะครับ ตีเป็นข้อๆเลยไล่มาเลยฮะทุก ที่เกี่ยวข้องกับคนไม่ว่าจะใครก็ตามฮะคุณพีระพันธุ์จัดการหมดระบบ ความเร็วรถระบบเบรก การสั่งไม่ฟ้องนะฮะเรื่องของสารเสพติด พยานที่เกิดขึ้นใหม่ เยอะแยะไปหมดเลยฮะแล้วก็จบท้ายว่าอนาจใจจริงๆ
ครับ อืม
ปฏิรูปคงไม่พอแล้วครับ หมายถึงปฏิรูปองค์กรตำรวจองค์กรอัยการเนี่ยคงไม่พอแล้วล่ะ ขนาดปฏิรูปนี่ก็เรื่องใหญ่แล้วนะ
ครับ
คุณพีระพันธุ์บอกยังไม่พอแล้วล่ะ นะก็ลองคิดดูครับไปตีความกันครับว่าจะทำขั้นไหนเรื่องนี้เนี่ยต้องจับตานะครับเพราะถือว่า
อืม
องคาพยพต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะแล้วก็ทำให้สังคมคลางแคลงใจทุกวันนี้นะครับคนที่เรายังไม่เห็นตัวคือคนที่เป็นตัวละครเอกในเรื่องนี้ทั้งนั้นฮะ
อืม
ในบอสนะครับในบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา นะฮะและครอบครัว ยังไม่โผล่นะฮะ
ใช่ครับ
คุณเนตรนาคสุขนะครับรองอัยการสูงสุดก็ยังไม่เห็นนะฮะ พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบเหมือนจะออกมาครั้งหนึ่งมั้งนะครับแล้วก็ไม่เห็นอีกแล้วนะครับ
ครับ
อย่าให้สังคมเนี่ยเขา เขาตาหน้าได้นะครับอย่าให้สังคมเขาต้องข้อสังเกตได้นะครับเพราะว่ามันมีคนตั้งข้อสังเกตได้นะครับบอกว่าเอ๊ะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยพอคดีที่มันเป็นคดีใหญ่ๆ
อืม
คดีที่มีความสำคัญนะฮะคดีที่คนสนใจเป็นจำนวนมากเนี่ยฮะ อัยการก็อัยการสูงสุดก็จะไม่ไม่ไม่ไปแตะคดีนี้ แต่จะโอนโยนไปให้กับรองอัยการสูงสุดที่ จะเกษียณในปีนั้นๆเนี่ยเป็นคนเซ็น
อืม
หรือเปล่า นะฮะนี่เขาต้องสังเกตอย่างนี้
ครับ
นะครับส่วนจะส่วนจะเป็นสาเหตุอะไรเหตุผลอะไรนี่ก็ก็ ลอง วิเคราะห์กันเอาก็แล้วกันนะครับนี่ฮะ